Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า เจ นะครับ เป็นตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับของ Toyota Vios นะครับ จอดอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ สี่ คันนะเป็นรุ่น J ทั้งหมดเลยนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัว Vios ปี สองพันสิบแปด รุ่นเริ่มต้นเนี่ยของเขาเนี่ยจะยังน่าสนใจนะครับ น่าใช้งานอยู่ไหมนะ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าฟังก์ชันออปชันต่างๆของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วราคานะครับเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันให้จบคลิปนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับช่องปาแปงเพชรยนต์รถมือสองนะครับอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะนี่ผมมี Toyota Vios นะครับมานำเสนอพี่ๆนะเหมือนข้างต้นนะครับผมที่ผมได้กล่าวไปได้บอกพี่ๆไปแล้วนะครับตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเอา Toyota Vios นะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะมาดูกันนะครับว่าปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเนี่ย มันน่าใช้อยู่ไหมนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มคันแรกกันเลยนะครับผม จริงๆผมรีวิวแค่คันเดียวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอนะเพราะว่ารถนะครับทั้งสี่คันนี้เนี่ยเป็นรถ หน่วยงานปลดประจำการนะครับเรานำเข้ามาเป็นล็อตนะ นะครับล็อตล่าสุดนะครับที่ทยอยเข้ามานะครับ มีจอดอยู่ตรงนี้นะนี่เป็นรุ่น J ทั้งหมดเลยนะครับสี่คันแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นรุ่น E อีกสองคันนะ นะครับจอดอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งรุ่น J นะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ทั้งหมดนะ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับผม ราคาของเขานะครับจะขึ้นอยู่กับเลขไมล์นะเลขไมล์หลักหมื่นอีกราคาหนึ่งเลขไมล์แสนต้นๆแสนกลางๆนะครับก็อีกราคาหนึ่งนะแต่ต่างกันแค่ประมาณสักหมื่นหนึ่งนะครับผมก็คือไม่ได้ต่างกันเยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสภาพของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวผมให้ดูสักคันหนึ่งดีกว่าไปคันไหนดี คันนี้ก็ได้นะสามห้าห้าสองนะครับเจ็ดกไก่คอระคังสามห้าห้าสองนะครับ ออปชั่นฟังก์ชันนะครับต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะสี่คันนี้อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วกันนะนี่ นะครับโคมไฟนะครับด้านหน้าของเขาเนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับผมสภาพเนี่ยพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะกระจังด้านหน้านะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสีสันตัวรถเนี่ย ผมคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลยนะนะครับ เป็นรถหน่วยงานเนี่ยข้อดีของเขาเลยนะครับผมก็คือการ maintenance นะครับการบำรุงรักษาของเขาเนี่ยตามรอบตามระยะอย่างแน่นอนนะครับผม ทุกคันนะครับมาพร้อมมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยนะนี่ ล้อแม็กอัลลอยนะครับขนาด สิบห้า นิ้วนะยางเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าแต่ละคันเนี่ยยางปีไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายางต่ำกว่าปี สองพันยี่สิบสอง นะผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดทั้งสี่เส้นนะครับผมเปลี่ยนยกชุดเลยนะหรืออาจจะยางใหม่กว่านะครับปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะแต่ว่า สภาพยางเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะครับผมมันแตกลายงาต่างๆนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมทั้งสี่เส้นเช่นกันนะไม่มีการเก็บเงินเพิ่มกับลูกค้านะครับผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะ นะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะนี่ผมให้ดูเลยนะครับผม นะคมๆนะครับผมไม่มีบุบนะไม่มีลักยงลักยิ้มนะ แต่ว่าเอ่อ เท่าที่ผมสังเกตนะคันนี้ทั้งสี่คันแหละ นะครับไม่มีการติดคิ้วกันศาสตร์มาให้นะก็พี่ๆคนไหนสนใจนะครับที่มาจากคลิปนี้นะก็ทักผมมาได้เลยนะครับผมว่าขอคิ้วกันศาสตร์ให้พี่ด้วยติดคิ้วกันศาสตร์ให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมแถมให้เลยนะ อ่ะไปกันต่อนะครับผมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับนี่มีมาให้เรียบร้อยนะปกติรุ่นเริ่มต้นเขาไม่มีนะครับผมอ่ะ คันนี้เป็นตัวอย่างสักนิดนึงนะครับนี่กระจกแท้เดิม โตโยต้านะครับผมยังอยู่นะ เอ จี ซี Automotive นะครับผมก็คือบริษัทที่เขาผลิตกระจกให้กับ โตโยต้านั่นเองนะครับผมคันนี้ ภาษีปีหกเก้าแล้วนะครับนี่นะครับยังอยู่นะ ภาษียังยังไม่หมดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปรอบคันกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับสีสันนะเอ่อเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมทั้งสี่คันเลยนะเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะครับสภาพเนี่ยถือว่าพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับผมอ่ะ นะครับด้านท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะสองตำแหน่ง นะครับไฟทับทิมต่างๆนะครับโคมไฟซ้ายขวานะครับหน้าหลังนะสภาพพร้อมใช้ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับริ้วรอยขนแมวต่างๆนะครับอาจจะมีบ้างนะครับตามการใช้งานเนาะเพราะว่ารถปี สองพันสิบแปด นะครับการใช้งานของเขาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หกปีเจ็ดปีนะครับผมหกถึงเจ็ดปีนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยร่วงไปเยอะมากนะครับผม รถ Toyota Vios นะครับรุ่นนี้นะรุ่นเริ่มต้นนะครับผมราคาตั้งขายของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับผมแต่วันนี้นะครับผม มือสองนะครับที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้นะครับ ขายเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเอาเออสำหรับคันนี้นะครับผมคันนี้คันที่หนึ่ง คันที่สองและคันที่สามนะครับสองแปดเก้านะส่วนคันนี้นะครับผมนี่คันนี้ไมล์น้อยสุดเลยนะครับ เก้าหมื่นสี่พัน นะ ราคาอยู่ที่สองเก้าเก้านะครับผมก็ราคาต่างกันแค่หมื่นเดียวนะ ราคาต่างกันแค่หมื่นเดียวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมด้านในกันก่อนเลยดีกว่านะ พาไปรับชมด้านในกันบ้างนะครับผม นี่ ผมเริ่มจากแผงประตูเลยนะครับผม คือพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่ารายได้เอ่อไม่ได้มากมายนะครับแต่ว่าอยากได้รถเอาไว้ใช้งานนะครับ กันแดดกันฝนนะ นี่นะครับ สภาพเนี่ยพร้อมใช้เลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมราคาถูกด้วยนะ สองแสน กว่าบาทนะครับผมได้เป็นเจ้าของรถยนต์กันแล้วนะครับผม นี่นะครับเป็นรถที่สภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมเอ่อของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับมีการรับประกันให้นะครับในส่วนของตัวโครงสร้างรถนะ เอ่อไม่มีการชนหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับไม่มีการตัดต่อตัวถังนะ เล่มทะเบียนเนี่ยไม่มีการชำรุดสูญหายเลยนะครับผมนี่นะเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้าง นะครับนี่เม็ดอาร์คต่างๆนะครับนี่เรียงตัวกันสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรับประกันได้เลยนะครับไม่มีการ ชนด้านข้างตีลังกงตีลังกานะครับมาอย่างแน่นอนนะครับอ่ะ เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตนะครับตรงซอกแล้วกันนะนี่นะครับผมเหลี่ยมสันนะครับต่างๆนะนี่นะครับสภาพสวยเลยนะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับรีบจับจองกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเพราะว่า รถเข้ามารอบนี้นะครับประมาณเกือบสามสิบคันนะตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบคันนะครับ บอกได้เลยว่าขายดีมากๆนะครับผมคือรถยังมาไม่ถึงเนี่ย บางคันขายไปแล้วนะครับ นะ นี่นะครับอันนี้คือด้านหลังนะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าแต่ว่าลายของเขาเนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับผมแล้วก็สะอาดด้วยนะ สะอาดด้วยนะครับผมและ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่บ้านมีเด็กเล็กนะที่นั่งคาร์ซีทอยู่นะครับนี่ตัวนี้ก็รองรับเช่นกันนะครับนี่สามารถติดตั้งคาร์ซีทที่มีระบบ ไอโซฟิก ได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่า คุ้มค่านะครับคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะกับเงินแค่ สองแสน กว่าบาทนะครับผมแต่ว่าพี่ๆได้รถยนต์ไปขับกันแล้วนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่นะ ให้ดูลายล้อแม็กนี่ครับนี่ ล้อแม็กสวยๆเลยนะขนาดสิบห้านิ้วนะครับผมส่วนยางเนี่ยพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับเดี๋ยวผมเบิกของใหม่ให้นะครับสำหรับปียี่สิบสองลงไปนะ พี่ๆคนไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับผมถ้า จะต้องการจัดไฟแนนซ์เนี่ย เรามีบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะครับแล้วก็ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันด้วยนะครับโดยรถสไลด์นะ นะครับพี่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สองนะครับปาแปงเพชรยนต์นะ เดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับในส่วนของเอ่อ ด้านท้ายกันดีกว่าเนาะ ไปดูด้านท้ายแล้วก็ดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผมว่า มันสวยขนาดไหนนะครับผมอ่ะ นี่นะครับด้านท้ายของเขาเปิดตรงนี้นะแล้วก็ฝาถังน้ำมันก็อยู่ข้างๆกันตรงนี้นะครับผมนี่ ทะเบียนสวยนะครับสามห้า สามห้าห้าสองนะนี่นะครับผม ด้านท้ายนะครับสภาพเนี่ยพร้อมใช้เลยนะอันนี้พอดีพี่เขา นะครับแกะออกไปทำความสะอาดนะครับก็พี่ๆช่างนะครับเขาแกะออกไปทำความสะอาดนะครับให้ดูนะครับมียางอะไหล่นะนี่ยางอะไหล่มีให้พร้อมเลยนะครับผมแล้วก็ถุงเครื่องมือนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวแม่แรงเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ๆช่างเขาเอามาให้นะครับผมนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับค่อนข้างกว้างขวางเลยนะ นะครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ดีกว่านะครับอ่ะนี่อันนี้คือเขาเรียกซีลทางมะพร้าวนะครับจะเป็นสีเปลือกไข่แบบนี้นะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะอยู่ครบนะครับผมคือรับประกันได้เลยนะครับไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับ นะ พี่ๆคนไหนนะครับที่รับรถไปเนาะแล้วตรวจเจอนะครับว่ารถเนี่ยมีการเอ่อชนหนักพลิกคว่ำมานะครับผมเอามาคืนร้านได้เลยนะครับแล้วเราเนี่ยยินดีคืนเงินนะครับให้พี่ๆเต็มจำนวนเลยนะครับผมอ่ะตรงนี้คือรางน้ำนะครับผมจุดเชื่อมต่อต่างๆนะเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้เลยนะทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับนี่อันนี้คือด้านขวานะครับผมอ่ะให้ดูเลยนะครับ นะ หัวน็อตนะครับผมนี่อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ แผ่น แผ่นปิดนะครับตรงห้องผู้โดยสารนะครับที่บุมานะนี่สภาพสวยมากนะครับผม คือลายริ้วรอยเลยนะครับรถสองพันสิบแปดนะ รถใช้งานมา หกเจ็ด ปีนะครับแต่ว่าสภาพเนี่ยคือพร้อมใช้สุดๆเลยนะสภาพสวยเลยนะครับ นะครับอ่ะ นี่นะครับฝาท้ายนะสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ผมลืมแจ้งไปเลยในส่วนของเอ่อพวกเครื่องเสียงต่างๆพวกแอร์เนาะเดี๋ยวผมให้ดู นะคันนี้นะครับผมนี่ ของเขาจะได้มาเป็นแบบวิทยุนะสามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้นะครับมีวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับบลูทูธยังไม่มีนะแต่ว่ามีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ให้ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับเอ่อ ยู เอส บี นะครับเสียบแฟลชไดรฟ์ตรงนี้นะสามารถเปิดเพลงได้นะครับผม แล้วก็แอร์นะครับนี่เป็นแบบมือหมุนแบบนี้นะครับผมใช้งานง่ายๆเลยนะ แรงลมนะครับระดับแอร์นะครับโหมดการโหมดการทำงานของแอร์นะครับก็ปรับได้จากตรงนี้นะครับนี่ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed นะครับ ซี วี ที นะนี่ ใช้งานง่ายๆเลยครับขับง่ายๆเลยนะราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับผมมีอยู่สามคันแล้วก็ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะมีอยู่หนึ่งคันซึ่งไมล์แค่ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะพี่ๆคนไหนสนใจนะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะแล้วก็สำหรับ เอ่อ rate ผ่อนนะครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมแจ้ง rate rate ผ่อนให้ดีกว่านะก็ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่จะฟรีดาวน์นะสำหรับฟรีดาวน์เนี่ย rate ผ่อนของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่สักประมาณ ห้าพัน บาท นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะก็พี่ๆคนไหนสนใจนะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะสำหรับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็อาจจะสัก ห้าพันหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมอืมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ พี่ๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สอง นะครับปาแปงเพชรยนต์นะยินดีให้บริการนะครับให้คำปรึกษาพี่ๆทุกคนเลยนะครับ นี่นะครับคือผมมองว่านะครับรถ เอ่อพวกเนี้ยนะครับผมการ maintenance ของเขาถึงนะแล้วก็เลขไมล์นะครับ อยู่ที่สามคันนี้นะเนี่ยคันที่หนึ่งนะครับคันที่สองคันที่สามนะอยู่ที่แสนสี่ถึงแสนหกนะครับเลขไมล์แสนสี่ถึงแสนหกนะครับพี่ๆรับรถไปเนี่ยเรา maintenance ให้ทั้งหมดนะครับผม ของเหลวต่างๆนะครับยางเปลี่ยนใหม่ให้นะครับถ้าเกิดยางต่ำกว่าปียี่สิบสองนะครับหรือสภาพใช้งานไม่ได้นะแล้วก็ มีจุดไหนนะครับที่ต้องทำการเปลี่ยนนะครับจุดไหนที่มันใช้ไม่ได้เนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงิน สองแสน กว่าบาทนะครับที่พี่ๆเอามาออกรถเนี่ยรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับคือรับรถไปเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าเอารถออกไปนะครับจะต้องไปซ่อมไหมจะต้องไปทำอะไรไหมนะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะนี่นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับมันจะ ตัดยากนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลย แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนะที่ผมจะอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมนะในคลิปถัดๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ